โอ้ยเผลอกดไปแล้ว ช่างมัน สวัสดี สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เสียงดังนี่ฮะ มีหลายอัน อันนี้พอ สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้เราก็มี hard ด้วยเหรอ อ๋อ นี่มี hard บังคับให้ hard อย่างเดียว สวัสดีเรามาเล่น mod เออ เออ ไอตัวนั้นแหละ ของ week ต่อไป ซึ่งเขาไม่ยอมอัปเดตสักทีเนี่ยผมรอมาหลายสัปดาห์แล้ว เราก็เลยลองมาเล่น mod ก่อนแล้วกัน คือรอน่าจะสัปดาห์หน้า สัปสัปดาห์นี้ก็ไม่มาสักทีอะ ดูสิว่ามันจะยากไหม ไม่น่ายากหรอก โอ้ย ยากอยู่นะเนี่ย ไม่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 เปลี่ยนละไม่ยากละ มันช้าฮะ มันไม่ได้เร็ว เออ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 ชอบเออมากเลยอะ เออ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 อ้าวมีแค่นี้เหรอจบแล้วเหรอ มียากกว่านี้ไหมอะ ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคลิปประมาณสองนาทีก็บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ subscribe ให้ด้วยบ๊ายบาย